หนึ่งก้าวที่ยาวไกล อาจหวั่นไหวและล้มลง หนึ่งก้าวที่มั่นคง อาจสั้นลงแต่มั่นใจ เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการ ดิฉัน เด็กหญิงสิรินทิพย์ พงษ์ประยูร นักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความภาคภูมิใจและยินดียิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น หากจะกล่าวว่าโลกใบนี้หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลสมัย ย่อมไม่เกินจริง แต่ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นรากฐานอิฐให้ก่อเป็นกำแพงใหญ่ที่งดงามมากกว่าเดิม เช่นเดียวกับประเทศไทย เมืองที่ได้ชื่อว่าศิวิไลซ์และสง่างาม ผู้คนกล่าวขานจะนับได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างชาติต้องได้มาเยี่ยมเยือนสักคราในชีวิตนี้ สวรรค์บนดิน เป็นคำกล่าวที่ผู้ได้มาสัมผัสต้องถวิลมอบให้กับประเทศไทย คงจะดีไม่น้อย หากทุกสัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคม จะเป็นวันแห่งการรับฟังเสียงของเยาวชน มากกว่าแค่งานเฉลิมฉลองที่เน้นแจกสมุด ดินสอ ขนม ลูกอม ของเล่น แต่เปิดพื้นที่ความคิดเห็นของพวกเราได้โลดแล่น เปิดใจฟังมุมมองต่ออนาคตประเทศ ที่เขาอยากให้เห็น เป็น และอยู่ ดิฉันเป็นนักเรียนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในห้วงระยะเวลาที่จำความได้มากว่า 13 ปี ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินสองรัชกาล คือองค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และทอดยาวถึงองค์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 ดิฉันรู้สึกโชคดีเป็นอย่างมากที่ได้เกิดในแผ่นดินไทย ดิฉันอยากให้เมืองไทยเป็นแดนธรรม ผู้คนมีเมตตาอารี นึกถึงประโยชน์ส่วนตนให้น้อย ประโยชน์ส่วนใหญ่ให้มาก ข้าวไม่ยาก หมากไม่แพง ประชาชนเป็นแรงขับเคลื่อนประเทศที่สำคัญ และพร้อมใจกันเป็นฟันเฟืองให้ประเทศชาติตลอดไป ในอีกมุมหนึ่ง หากเราอยากให้เมืองไทยที่ฉันอยากเห็นเกิดขึ้นจริง เราต้องสร้างจากจุดเล็กๆก่อน นั่นคือตัวของเราเอง ดิฉันจึงอยากเป็นคนไทยที่แม้จะเป็นเพียงลมหายใจเล็กๆของชาติ แต่ลมหายใจนี้จะมีพลัง จะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง จะเป็นเด็กดี จะตั้งใจเรียน จะเพียรรักชาติ จะประกาศความกตัญญู และจะเชิดชูสถาบัน จะเป็นกำลังสำคัญให้ประเทศชาติตลอดไป สอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ความว่า เมืองไทยนี้อยู่ได้ด้วยความสามัคคี ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความเสียสละ อาศัยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถ้าหากเรารักษาความเห็นอกเห็นใจนี้แล้ว ประเทศชาติของเราก็จะเป็นที่อาศัยที่อุดมสมบูรณ์ และน่าสบายต่อไปชั่วกาลนาน ทุกคนคะ การประสบผลสำเร็จในชีวิตนั้น ไม่ใช่เพราะเราไม่เคยล้ม แต่เพราะเราสามารถลุกขึ้นได้ในทุกๆครั้งที่เราล้ม ดังเช่นประเทศไทยจะเป็นดั่งตั้งใจ หากคนไทยทุกคนหันมาร่วมแรงกัน สุดท้ายนี้ ในมุมมองของดิฉัน เมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น จะเกิดขึ้นได้ หากเราทุกคนในชาติ รวมแรงกาย แรงใจ ส่งไปให้ธงไตรรงค์ไทยได้ไสวอย่างสง่างาม ข้าวในนาปลาในน้ำโบราณว่า คุณพฤกษา แมกไม้ในไพรสน คุณชาตินั้นยิ่งใหญ่กว่าทุกคน ทุกแห่งหนควรจะตอบแทนคุณ สวัสดีค่ะ